สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกดน้องกาย
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ2Madames พาชิมค่ะ
ไม่ใช่ยังไม่มีช่วงนี้ค่ะ อันนี้เราอยู่ประเทศอะไรฮะ
ญี่ปุ
อยู่ที่เกาะ Hokkaido นะฮะเมือง
่นที่เกาะ Hokkaido ค่ะ
Sapporo นั่นเอง
ต้องวันนี้เราจะพามากินของอร่อย
ขั้นเทพค่ะ
ที่ใครๆต่างแนะนำแล้วก็เดินทางมายากด้วย
ใช่ค่ะ
ก็คือ
เนื้อ
เนื้อนะคะเนื้อย่างนี่ยากินิคุค่ะอ่ะร้านจินนะคะอ่ะไปเดี๋ยวขึ้นพิกัดให้ที่
นะคะร้านจินค่ะ
description อ่ะไป
ได้ค่ะ
ในร้านนะคะนี่ก็จะเป็นโต๊ะเคาน์เตอร์ส่วนหนึ่ง ตกแต่งฝาผนังอ่ะนี่ เป็นวัวจินนะร้านนี้นะคะเป็นยากินิคุแบบพรีเมียมนะฮะฉะนั้นราคาก็จะค่อนข้างที่จะสูงนิดหนึ่งนะฮะอย่างเนื้อเราอ่านไม่ค่อยออกแต่ว่าเดี๋ยวพยายามเราจะสื่อสารกับเขาอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะจะเป็นเนื้อวากิว มีนี่รู้จักคารุบิคารุบิ
วากิว
คารุบินี่เวลาเราไปกินที่นู่นจะมีชื่อที่เมืองไทยให้เลือกเหมือนกันแต่ส่วนไหนไม่แน่ใจนี่นะคะคือมีหลายอย่างแต่ดูที่ลายเนื้อก่อนนี่
ค่ะ ลายเนื้อนี่สาระสำคัญเลย
รูป ถูกนี่
โอ้โหแบบเป็น
รูปนี้
หินอ่อนเลยนะฮะลายแบบ
ใช่นี่มาดูนี่
นี่ดู
หินอ่อนใช่กระเบื้องไหม
ลายหินอ่อนโอ้โห ไขมันละลายสวยมาก
หินอ่อนใช่กระเบื้องไหมปะ
<laughs> เดี๋ยวนะกายกวนตีนใช่ไหม <laughs> นี่มาม่าดื่มอะไรฮะ
เหล้าบ๊วยค่ะ
เฮ้ยแม่แอนกินเหล้าได้เหรอฮะคนมีท้อง
แต่เป็นแบบ non แอลกอฮอล์ค่ะ
อ๋อนอนแอลกอฮอล์อ๋อไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ
เมื่อกี้เขามีเบียร์แบบ non แอลกอฮอล์ด้วยอันนี้เป็นเหล้าบ๊วยแบบ
อ๋อ โอเค
non แอลกอฮอล์
นี่กินอันนี้ไหมฮะอันนี้มีแอลกอฮอล์
ไม่ได้ป๊าป๊ากินได้นะแต่ป๊าป๊าต้องพามาม่ากลับที่พักให้ถูก
<laughs> อันนี้อ่ะ โอ้ยวันนี้ป๊าป๊าไปขับรถป๊าไปได้สบายอยู่แล้วค่ะ
เรียกแท็กซี่
เรียกแท็กซี่
ไม่ให้เดี๋ยวยาย
ถึงไม่ถึงก็ไม่รู้เป็นไรป๊าหลับอยู่ <laughs> ดูแลตัวเอง
เดี๋ยวทิ้งป๊าป๊าไว้ข้างถ
สรุ
<laughs> นะดีไหมกายดูแลตัว
นน
ป
เอง ฮะ
ทิ้งป้าปาไว้ ร้านนี้นี่แหละ
อันนี้ต้องบอกว่าใครรู้จัก
<laughs>
เมสซี่เจนะคะเป็นแบบว่า
ใครติดตามฟุตบอลนะฮะก็จะรู้
นักบอลทีมชาติไทยนะคะ
ชนาธิปสงประสงค์อ่ะ
และ นั่นแหละมากินที่นี่ด้วยเขาบอกว่ามากิน2 ครั้งแล้ว
เขาเล่นให้ทีม Hokkaido
อ๋
Sapporo ฮะเขาเล่นให้ทีม
อ
Sapporo ฮะ
เฮ้ยแสดงว่าร้านนี้ดังนะเดี๋ยวว่าดูดิเขามีลายเซ็นคนดังอยู่ที่กำแพงไว้หมดเลยนะ
นี่เขามีลายทรงลายเซ็นใช่ ใช่โอ้ระดับเมสซี่เจนะฮะกาย
อ๋อ
เมสซี่เจมากิน2 ทีนะฮะ
ไม่รู้จัก ไม่รู้จักแต่รู้จักชื่อ
รู้จักเมสซี่เจไหมเมสซี่เจแรกมาแล้วค่ะนี่
เขาบอกว่าเนื้อเนี้ยจะค่อนข้างบางเหมือนกำลังสื่อสารว่าพนักงานจะมาเป็นคนปิ้งให้
อันนี้ค่ะโอ้โห โอ้นี่โอ้โหมาเป็นแบบไขมันนี่อย่างนี้เลยค่ะมาม่าค่ะ
นี่นะคะจี่ลงบนกระทะ
โอ้
ที่นี้เนี่ย900 เยน
900 เยนเนื้อแบบ
มี 4 ชิ้น
ไขมันค่ะไขมัน
ไขมัน
ลายอย่างสวยอ่ะลายอย่างสวย
มันขโมยไขมันจากน้ำมาเปล่า
ดูสิดูสิดูสิ โอ้โหแบบ โอ้ตอนนี้เสียงชาชาชาทำป๊าป๊าหิวอะมาม่าค่ะ
ป๊าป๊าใจเย็นๆนะคะ
นี่ขอพนักงานจะเป็นคนปิ้งให้นะฮะ
ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าเนื้อมันค่อนข้างบาง
ถ้าสำหรับเมนูนี้เพราะว่าถ้าเราปิ้งมันจะยากมากนิดนึง
คือ
โอ้โหดูดิ
มันเขาเรียกว่าไงอ่ะการปิ้งอันเนี้ยมันเหมือนต้องมีเทคนิคนิดหน่อย
นี่กันเลยกัน
อันใหญ่
โอ้นี่ได้แล้วอ่ะ
One month, one month,
โอ้ พอมาโอ
กินคนแรก
one month.
้ โอ้เดี๋ยวนะโอ้
อืมหอมมากหอมมากหอมมาก
หอมมากเหรอ โอ้หอมมากหอมมาก
One month.
อ่า
Okay.
เป็นไงหอมมาค่ะ
ต้องกินเต็มปาก
โอ้โหเต็มปากเต็มคำไม่กัดนะฮะเต็มปากฮะเมาฟู
เหรอ
ได้ไหมต้องหรือต้องกัด ฮะ
นี่คือการกินเนื้อของหมา
กัดนิดนึงอ่ะ ปกติหม่าม้าไม่กินเนื้อนะครับบอกก่อน นี้นะนี่อันนี้
เขาบอกว่าให้กินแบบ
มันค่อนข้างที่จะมีส่วนที่ไม่สุกและส่วนที่สุกดังนั้นเนี่ยป้าก็จะชิม
อ่า เป็นไงคะ
เชฟ
ร้อน ทำไม
ดีงามมาก
ละลายในปากอร่อยมาก
อ่ะเมื่อกี้เราได้ยินอีกครั้งนะเขา confirm มาแล้วว่าสำหรับเมนูนี้พนักงานจะเป็นคนมาปิ้งให้ เวอร์เวอร์แล้วเวอร์แล้ว
เป็นอะไรปะ
<laughs> มาอีกแล้วอ่ะ ชิ้นต่อมานะครับโอ้โหเขาแบบตั้งใจให้สุกกับไม่สุกนะ
ใช่
แต่ว่ามันละลายได้ดีมากบอกเลยอ่ะคือไม่สุกก็อร่อย
คือเขาปิ้งแบบ
อร่อยเด็ด
กำลัง สวรรค์เลยนะ เป็นไง ฮะรสชาติเป็นไงอร่อยมากละลาย
อร่อยมาก ละลายในปาก
อ่ะกายตากายกิน กาย
ขอจิ้มน้ำจิ้มซะ
น้ำจิ้มนิดนึง โอ้โหโอ้โหโอ้โหดีไหมดีไหมฮะดีไหมเกส มันไม่เหนียวเลยนะ ฮะไม่มีเหนียวเลย
ไม่เหนียวเลยแค่จิ้มน้ำจิ้มดิ
คำว่าเหนียวสะกดยังไงไม่มีอ่ะ แม่แอนฮะเป็นไงฮะ
<laughs> เดี๋ยวแอนทำใจ
แม่แอนกินไม่เป็นอ่ะ
<laughs>
ฮะลอย
อืม อร่อยมาก
ไม่มีเหนียวไม่มีคำว่าเหนียวเห็นป่ะ
อืม
โอ้เป็นไงติดใจเนื้อยังอร่อยกว่ากุ้งไหม ฮะแม่แอนก็ไม่ค่อยกินเนื้อนะฮะ
ไม่แบบว่า
แต่ว่า รสชาติมันแบบ
คือมันละลายในปาก
มันละลายจริงนะต้องใช้คำว่าอร่อยมากโอ้โหดู ดูไม่ดูปากเคี้ยวกันชัดตีนกาจะขึ้นเล็กๆตรงเนี้ย
ป๊าป๊าตอนนี้ฉันทำได้แล้ว
800 เยนนี่ฟินสุดๆอะ
900
900 เยนอะฮะโอ้โหแบบ
900 เยนมี4ชิ้น
หมด
เฮ้ยนี่หมดทุกคนหมดแล้วเหรอไกลเฮ้ยไกล
หมดตั้งนานแล้ว
ใจเย็นดิ
แต่ชิ้นเขาหนานะเมื่อกี้ถ้าก่อนพับอ่ะมันก็จะประมาณชิ้นเท่านี้
ใช่ ใช่ใช่แต่มันบางไงเน้นบางแต่ว่า
นะ แต่บางแล้วเขาก็พับแล้วเขาก็ย่างนะมันก็จะได้ทั้งส่วนสุกและส่วนไม่สุกอะไร
ขยาย ขยายได้ โอ้โหชิ้นแรกเป็นไงฮะให้กี่คะแนน
10 เต็ม 10ไปเลย
โอ้โหชิ้นแรกก็10 เต็ม 10แล้วค่ะ
อืม
สลัดของเขานะคะอ๋อนี่มาอีกค่ะนี่
สลัดเครื่องเคียงพวกนี้ก็จะทำให้การกินเนื้ออร่อยมากยิ่งขึ้น
โอ้ โอ้นี่มาอีกจานแล้วค่ะโอ้
Number one
จานนี้นะคะเป็นไฮไลท์ number one number two number three ของเขาเลยนะคะ
นะคะ อันนี้เป็นลอยก็คือเนื้อส่วนสะโพก อันนี้เป็นคารูบิ ส่วนอันนี้เป็นเนื้อล้วนนะคะ
อ๋อ
จานนี้ก็คือให้ปิ้งเองบริการตัวเอง
อ๋อตัวเองแล้วนะคะ
นะคะใช่
อันนี้ชิ้นหนู
แล้วก็เวลากินกินกับพวกสลัดมันก็จะช่วยเพิ่มรสชาติชูรสชาติให้มากขึ้น
อย่าทำไหมนะฮะอย่าทำไหมกินช้าปลาแย่งนะ
นี่
ช้าปลาแย่ง ของเกดกินแล้ว เป็นไงอร่อยอยู่อันเดิมป่ะ ฮะ
อร่อยเหมือน
เหมือน
ขึ้นสวรรค์
<laughs> อ่ะกายกินยัง อะไรอร่อยไหม
อร่อย
อยากกินกับ
โอ้โหผักครับ
เขาบอกว่าให้กินกับผักจะโออิชิเดสกะ
เออ
อืม อืมอร่อยมากเลย
นะ
ปิ้งต่อสิค่ะ
ไปต่อสิรออะไร
<laughs> พี่รอเด็กๆรอไม่ไหว โอ้โหวันนี้มี4 ชิ้นนะฮะ4 ชิ้นนะฮะ โอ้แบบ
ลองนี้หน่อยค่ะ
นี่โอ้ของเด็กๆนี่ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยนะฮะ ซัดเลยเหรอ
เขาให้จิ้มเหรอ
ไม่
จิ้มได้จิ้มได้อ่ะ
โอเค
เราจะมาลอง
จัดไป
ไม่ร้อนมากหรอกเชื่อดิ
โอเค
กินไม่ขึ้น
อันนี้นิ่มนิ่มไหมอันนี้เป็นส่วนไหนนะครับหม่าม้าคะ
น่าจะคารูบิค่ะ
แปลว่าอะไรคะ
ไม่รู้
ขึ้นสวรรค์เลยเหรอ
วันนี้ป๊าป๊าขึ้นสวรรค์
จองน้ำจิ้มนี้กับ
วันนี้โอเคไหมดีมาก
บินขึ้นสวรรค์ไปเลยอร่อยมาก
<laughs> อร่อยมากโอ้ยังเหลืออยู่เหรอยังเหลือ
เราหนูลอง
หมดละกินคำเดียวหมดเลย
โอ้โห
คารูบิคือเนื้อส่วนอกถึงท้องค่ะ
คืออะไรฮะ อ๋ออกท้องอ่ะ
เมื่อกี้ชิ้นแรกที่เรากินไปคือส่วนสะโพก
โอเค โอเค เอามากินกับผักนะคะ
กินกับผัก
เอ้า
สุขภาพจะได้ดีค่ะ
รออะไรอีกอ่ะ
รออะไรรอแป๊บนึงดิใจเย็นดิ
ปิ้งต่ออีก
โอ้นี่ตรงนี้มีการใส่พริกเกิดขึ้นด้วยนะฮะ กินค่ะกินกับผักค่ะ
มาแล้ว
อร่อยไหมคะ เยี่ยม ส่วนจานนี้นะคะ เป็นหมูอิเบริโกะค่ะเป็นหมูสเปนนะฮะหมูดำสเปนสเปนเนี่ย หมูอิเบริโกะฮะ
อิเบริโก
หมูดำสเปนไปแล้วนะฮะ
ไอ้นี่ของทู
มา
ใจเย็นๆยังไม่ได้
โอ้โห นาทีนี้เนี่ยทุกคนหิวอ่ะนะฮะ
นี่
ว้าว
เตรียมซอสไว้ที่จานเลย
<laughs> ไงเกสนี่เตรียมสลัดด้วยนะคะซีซ่าสลัดกับ
อันนี้เป็นเกรปฟรุตสลัดกินกับซอส dressing แครอทค่ะ อันนี้เป็นเมนูใหม่ของเขาซีซ่าสลัด
ชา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 อ่ะ
อันนี้เนื้อมันจะสีออกแดงหน่อย
ได้แล้วเหรอ
ดีกว่าอันแรกที่เป็นหมูอันแรกอะ
ดีกว่าอันแรก อันแรกมันเกินไป
สเต็กเนื้อค่ะ
สเต็กเนื้อ beef steak platter นะคะ
ไอ้นี่ของใครอ่ะ
ก็คือจานเนี้ยจะเสิร์ฟมาเนื้อ3 อย่าง
ทำไมมีใครเอาเองอ่ะ
เป็น today special
อันนี้
สเต็กเนื้อเป็นไงฮะจุยซี่ไหมอร่อยไหม
นุ่มมาก
นุ่มมากอะฮะอ่ะเกสไหมฮะ เกสจิ้มเจสจิ้ม เหนียวอ่ะ ไม่เหนียวอ่ะ อร่อยไหม
ไป
ละลายในปาก
ดูหน้าตาโห สรุปแล้วขอสรุปสั้นๆเลยว่า
ในหลายอันนะคะบินขึ้นสวรรค์เลยค่ะ
โอ้โหต้องมาไหม
ต้อง
ต้องเลยเหรอฮะชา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 มีความสุขจริงๆ
ให้ เตรียมตังมาให้ดีนะคะทุกคนให้ 100 เต็ม100
ป๊าป๊าบอกวิธีการเดินทางมาสิ นั่งซับเวย์มาลงสถานี
วิธีการเดินทางนะคะ ที่เป็นสวนสัตว์อ่ะ
มารุยาม่า
โคเอ็นเนี่ย
มารุยาม่าโคเอะ
แล้วก็ เดินมาต้องตาม GPS มาเดินอีกประมาณกิโลนึงประมาณนี้950 เมตรนะฮะตาม GPS มาอธิบายลำบากมาก
หรือใครไม่สะดวกก็แท็กซี่ค่ะ
เป็นไงฮะลูก ฮะ
อิ่มค่ะ
อิ่มเหรอคะชอบร้านไหมชอบร้านนี้ไหม
อิ่มจนยกมือ
ชอบค่ะแล้วก็อิ่มค่ะ
ชอบ เป็นไงกายชอบไหมครับ
อิ่ม
มาม่า
มีกลับบ้านได้ทางไหนกิ้งกลับบ้านได้ไหม
ยิ่งได้ไหมคือต้องบอกเลยนะเนื้อคุณภาพจริงๆ
ใช่ค่ะเนื้อที่นี่เนี่ยบอกก่อนเป็นเนื้อ
อาเบะ
อาเบะนะคะเป็นเนื้อที
เกรด่เดียวกับมัตสึสกะเลยนะคะ
ใช่กับโกเบนะคะแล้วก็มีที่แค่โอซาก้ากับ Sapporo เท่านั้น
โอ้โหแบบ ต้องบอกอะคำเดียวต้องมาต้องมาต้องมา
ใช่ค่ะร้านจินนะคะเดินทางยากหน่อยแต่ยังไงก็ต้องมา
ต้องมา อ่ะโอเค
กลับบ้าน
อ่ะ เมื่อดึงกลับไม่ไหวเอาบ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายโอ้
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย